อยากให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดกันไหมครับ จริง ๆ แล้วนะมีระบบที่อิงหลักวิทยาศาสตร์อยู่นะครับ ที่จะช่วยให้เราออกแบบปีที่ดีขึ้นได้ แล้วก็หลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทำกัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ คำถามคลาสสิกเลยนะครับ ทำไมเป้าหมายปีใหม่ที่เราตั้งกันไว้ดิบดีเนี่ย ส่วนใหญ่มันถึงล้มเหลว วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสาเหตุ แล้วก็วิธีแก้ปัญหานี้กันครับ ปกติแล้วเราก็จะโทษอะไรครับ โทษว่าตัวเองขี้เกียจไปหรือเปล่า หรือว่าเราไม่มีวินัยเอง แต่เอาเข้าจริงนะครับ สาเหตุหลักๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเราซะทีเดียว แต่เป็นอะไรที่มันแก้ไขได้ง่ายกว่านั้นเยอะเลยครับ นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยน ความแตกต่างที่สำคัญจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่แรงบันดาลใจนะครับ แต่อยู่ที่การมีโครงสร้างที่ดีต่างหาก คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาไม่ได้อาศัยแค่ไฟที่ลุกแวบเดียวนะครับ แต่เขาสร้างระบบที่พาตัวเองไปสู่เป้าหมายได้เรื่อย ๆ อย่างสม่ำเสมอ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่องก์แรกเลย นั่นก็คือการสร้างรากฐานให้มั่นคง ด้วยการทำความเข้าใจอดีตและอนาคตของเราให้ชัดเจนก่อน กระบวนการ สาม ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ ที่จะเปลี่ยนความเสียใจให้กลายเป็นประโยชน์ หนึ่ง. เลือกเรื่องที่เสียใจที่สุดจากปีที่แล้วมาแค่เรื่องเดียวพอ สอง. พอได้เรื่องแล้ว ลองสกัดบทเรียนจากมันออกมา แล้ววางแผนเล็ก ๆ เลยครับว่า ถ้าครั้งหน้าเจอแบบนี้อีกจะทำแบบไหนแทน และ สาม. พอได้บทเรียนกับแผนแล้วก็ทิ้งความรู้สึกเสียใจไปเลยครับ เก็บไว้แค่ สอง อย่างนั้นพอ มีอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เรียกว่า pre-mortem หรือการวิเคราะห์ความล้มเหลวล่วงหน้า ลองคิดภาพตามนะครับว่า ตอนนี้คือสิ้นปี แล้วเป้าหมายที่เราตั้งไว้ มันไม่สำเร็จ ให้ถามตัวเองเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น การคิดถึงอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ก่อนแบบนี้ จะช่วยให้เราวางแผนป้องกัน ไม่ให้มันเกิดขึ้นจริงได้ครับ พอเรามีรากฐานที่แน่น แล้วก็มาถึงองก์ที่ สอง ครับ คือการลงมือออกแบบโครงสร้างในชีวิตประจำวัน ที่จะคอยสนับสนุนเป้าหมายของเราให้เป็นจริง มีสถิติที่น่าทึ่งมากครับ เขาบอกว่าแค่การทำอะไรหลาย ๆ อย่าง พร้อมกันหรือ multitasking ในชั่วโมงแรกของวันเนี่ย สามารถลดประสิทธิภาพสมองของเราได้เทียบเท่ากับ ไอ คิว ที่ลดลงไปถึง สิบ คะแนนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการกันชั่วโมงแรกของวันไว้สำหรับงานที่ต้องใช้สมาธิจริง ๆ เนี่ยสำคัญมาก ๆ แล้วเพื่อไม่ให้สมองของเรารกไปด้วยเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่คั่งค้าง ลองใช้สิ่งที่เรียกว่ากฎ สอง นาทีดูครับ แนวคิดมันง่ายมากเลยครับ ถ้ามีงานอะไรที่ใช้เวลาทำไม่ถึง สอง นาที ให้ทำมันทันทีเลยครับ อย่างเช่น ตอบอีเมลสั้น ๆ หรือเก็บของเข้าที่ กระบวนการตัดสินใจก็ตรงไปตรงมาแบบนี้เลยครับ เวลามีงานอะไรเข้ามา ให้ถามตัวเองแค่คำถามเดียว สอง นาทีเสร็จไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ก็ทำให้มันจบไปเลย แต่ถ้าไม่ใช่ ค่อยจดไว้ทำทีหลัง วิธีนี้จะช่วยให้สมองเราปลอดโปร่งขึ้นเยอะสำหรับงานที่มันใหญ่และสำคัญกว่าครับ ไปต่อกันที่องก์ที่ สาม ครับ คราวนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจิตวิทยาข้างใน เรื่องของการรักษาแรงจูงใจของเราให้มันคงอยู่ มีแนวคิดที่เรียกว่ากฎ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เขาบอกว่าการเติบโตที่เร็วที่สุดเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการทำอะไรสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มันเกิดในจุดที่เหมาะสม หรือ sweet spot ที่เราทำสำเร็จประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือถ้ามันง่ายไปเราก็จะไม่พัฒนา แต่ถ้ามันยากเกินไปเราก็จะท้อ ดังนั้นความท้าทายที่ระดับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้แหละครับ คือจุดที่การเรียนรู้เกิดขึ้นได้ดีที่สุด ประเด็นสำคัญก็คือ ให้เราเปลี่ยนมุมมองต่อความรู้สึกอึดอัด เวลาที่เราพยายามทำอะไรยากๆครับ ความรู้สึกนั้นน่ะ มันไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวเลยนะครับ แต่มันคือสัญญาณที่ดีที่บอกว่าเรากำลังก้าวหน้ากำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อยู่ และแล้วก็มาถึงองก์สุดท้ายครับ ที่จะเน้นเรื่องความสำคัญของคนรอบข้าง แล้วก็การพักผ่อนอย่างมีกลยุทธ์ เราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวแน่นอนครับ การมีคนสามประเภทนี้อยู่รอบตัวจึงสำคัญมาก หนึ่ง. คือนักท้าทาย คือคนที่ไม่กลัวที่จะบอกความจริงกับเรา สอง. คือกองเชียร์ คนที่คอยให้กำลังใจเวลาเราพลาด และ สาม. คือโค้ช คนที่มีประสบการณ์มากกว่า และคอยให้คำแนะนำได้ การมีคนเหล่านี้จะช่วยให้เราไปได้ไกลขึ้นเยอะเลยครับ ปกติเราจะโฟกัสแต่ to do list ใช่ไหมครับ ว่าต้องทำอะไรเพิ่มบ้าง แต่บางทีพลังที่แท้จริงอาจจะมาจากการลดก็ได้นะครับ ลองสร้าง to don't list หรือรายการสิ่งที่จะไม่ทำดูครับ เช่น เลิกเช็คโซเชียลมีเดียตอนเช้า หรือปฏิเสธการประชุมที่ไม่จำเป็น การกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปเนี่ย จะช่วยเพิ่มทั้งเวลาและพลังงานให้เราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย มาถึงส่วนสรุปแล้วครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ไม่ต้องพยายามทำทุกอย่างนี้พร้อมกันนะครับ แต่ให้เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เลือกมาแค่ สองถึงสาม อย่างที่รู้สึกว่าทำได้จริง แล้วเริ่มจากตรงนั้นครับ เพราะหัวใจของระบบนี้ก็คือการลงมือทำครับ ปีที่ประสบความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับ แต่มันเกิดจากการที่เราวางแผน และลงมือทำอย่างตั้งใจและสม่ำเสมอ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ให้ลองไปคิดกันดูนะครับ ลองเอาแนวคิด to don't list ไปใช้ แล้วถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งหนึ่งที่กินเวลาและพลังงานโดยไม่จำเป็น ที่เราจะตัดสินใจเลิกทำในปีนี้ บางทีการเริ่มต้นด้วยการลด อาจจะเป็นก้าวแรกที่ทรงพลังที่สุด สู่ปีที่ดีที่สุดก็ได้ครับ